สวัสดีผู้ปกครองและก็นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับวันนี้ผมนายสุรพล สุวริกนะครับทำการ สอนวิชาสุขและพลศึกษานะครับก็จะได้มาทำคลิปให้นักเรียนนะครับเพื่อศึกษาเพื่อประกอบการทำใบงานชิ้นที่สองนะครับซึ่งทางโรงเรียนก็ได้ ให้ ครูไปแจกให้กับนักเรียนอยู่บ้านนะครับซึ่ง ช่วงนี้ก็อย่างที่รู้กันนะครับก็ โควิดระบาดนั่นเองนะครับ มาดูบทที่สองนะครับเราจะเรียนเกี่ยวกับ ครอบครัวนะครับคุณค่าของครอบครัวนะครับและก็ความแตกต่างของครอบครัวนั่นเองนะครับซึ่งนักเรียนจะต้องนะครับสามารถอธิบายลักษณะความแตกต่างของครอบครัวนะครับที่มีต่อตนเองได้นะครับในบทนี้นะครับ เรามาดูความสำคัญของครอบครัวนะครับ ครอบครัวเนี่ยเป็นสถาบัน แรกนะครับที่มีความสำคัญต่อทุกคนนะครับ และมีหน้าที่ในการสร้างรากฐานที่ดีให้แก่สมาชิกในครอบครัวนะครับทั้งทางด้านร่างกายและจิตใจนะครับการดำรงชีวิตอยู่ในครอบครัวที่อบอุ่นเนี่ยจะทำให้นะครับสามารถอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขนั่นเองนะครับ ซึ่งความแตกต่างของแต่ละครอบครัวนั้นนะครับขึ้นอยู่กับองค์ประกอบหลายๆอย่างนะครับเรามาดู ความแตกต่างแรกนะครับขึ้นอยู่กับลักษณะของครอบครัวซึ่งลักษณะของครอบครัวนั้นแบ่งออกก็คือจะเป็นสมาชิกในครอบครัวนะครับมองได้ง่ายๆก็คือ ให้ดูที่สมาชิกของครอบครัวแล้วก็จะจำแนกออกได้ว่าความแตกต่างเป็นยังไงนั่นเองมาดูครอบครัวที่หนึ่งครอบครัวเดี่ยวนะครับ ครอบครัวเดี่ยว ก็เป็นลักษณะของครอบครัวที่มี สมาชิกในครอบครัวก็คือจะมี มีพ่อมีแม่แล้วก็มีลูกนะครับลักษณะครอบครัวที่สองนะครับก็คือลักษณะครอบครัวขยาย ครอบครัวนี้เป็นลักษณะครอบครัวที่ใหญ่นะครับก็จะมีพ่อมีแม่มีลูก แล้วก็มีปู่ย่าตายายรวมทั้งน้า รวมถึงสมาชิกหลายๆคนนะครับที่อยู่ในครอบครัวเดียวกันนั่นเองนะครับ มาดูลักษณะครอบครัวที่สามนะครับเป็นครอบครัวพ่อแม่เดี่ยว ครอบครัวพ่อแม่เดี่ยวนี้ก็คือครอบครัวที่พ่อแม่อาจจะหย่าร้างกันนะครับลูกอยู่กับพ่อ หรือไม่ก็ลูกอยู่กับแม่นะครับอันนี้ก็คือลักษณะของครอบครัวที่สาม ต่อไปก็จะเป็นลักษณะครอบครัวข้ามรุ่น ลักษณะครอบครัวข้ามรุ่นนะครับก็คือเป็นลักษณะครอบครัวที่ พ่อแม่ไปทำงานที่ต่างจังหวัดนะครับอยู่ลูกเนี่ย ปล่อยให้ลูกอยู่กับตากับยายนะครับก็จะมีสมาชิกในครอบครัวนี้ก็คือ ก็อาจจะมีหลานอยู่กับตาหลานอยู่กับยายอย่างนี้นะครับอันนี้ก็คือลักษณะครอบครัว ทั้งสี่ครอบครัวนะครับซึ่งมีความแตกต่างกันไปนะครับ ส่วนความแตกต่างอันต่อไปก็คือ ลักษณะความแตกต่างของเศรษฐกิจในครอบครัวนะครับซึ่งแต่ละครอบครัวนั้นเศรษฐกิจต่างกันแน่นอนนะครับไม่ว่าจะเป็นการทำอาชีพต่างๆนะครับที่ผมบอกว่าลักษณะเศรษฐกิจมันแตกต่างกันนะครับบางครอบครัวก็จะพ่อแม่ก็จะรับราชการบางครอบครัวก็จะเป็นทำเกษตรทำไร่นะครับบางครอบครัวก็จะเลี้ยงปลาทำการเกษตรรวมด้วยนะครับนั่นก็เป็นลักษณะความแตกต่างของทางด้านเศรษฐกิจนั่นเองนะครับต่อไปนะครับความแตกต่างอีกหนึ่งอย่างนะครับมาที่ข้อสามใหญ่นะครับก็คือความแตกต่างทางด้านสังคมในครอบครัวนะครับซึ่ง แต่ละครอบครัวเนี่ย สังคมแตกต่างกันอย่างไรเรามาดูอันที่หนึ่งนะครับก็คือ การนับถือศาสนาไอ้ตัวนี้นะครับแต่ละครอบครัว แตกต่างกันนะครับเพราะว่า แต่แต่แต่ส่วนใหญ่แล้วนะครับใน ในภาคเราเนี่ยก็จะเป็นศาสนาพุทธส่วนมากก็จะไม่ค่อยแตกต่างกันมากนะครับการ การ ปฏิบัตินะครับแนวทางการปฏิบัติก็จะคล้ายๆกันนะครับแต่ถ้าเปรียบเทียบกับหลายๆประเทศนะครับความแตกต่างกันก็คือบางประเทศก็จะนับถือศาสนาคริสต์นะครับการแนวทางการถือปฏิบัติก็จะแตกต่างกันไปนะครับ มาดูข้อที่สองก็คือความสัมพันธ์ของสมาชิกในครอบครัวอันนี้แต่ละครอบครัวนะครับก็จะมีความสัมพันธ์แตกต่างกันแน่นอนนะครับไม่ว่าจะเป็นการ ทานอาหารร่วมกันนะครับนี่ก็คือความสัมพันธ์ในครอบครัวการทำกิจกรรมร่วมกันต่างๆนะครับบางครอบครัวอาจจะไม่ได้เจอกับพ่อแม่พ่อแม่อาจจะไปทำงานต่างจังหวัดนะครับบางครอบครัวก็อยู่กับพ่อแม่ก็จะได้ทานอาหารร่วมกันนี่ก็คือความสัมพันธ์มันแตกต่างกันนะครับแต่ละครอบครัวก็แตกต่างกัน ข้อต่อไปการแตกต่างอันที่สามนะครับก็คือการอบรมเลี้ยงดู ในคนในครอบครัวนะครับการใช้เหตุผลการใช้ความรุนแรงต่างๆซึ่งแต่ละครอบครัวนั้นก็แตกต่างกันนะครับบางครอบครัวเนี่ยก็จะมีการใช้เหตุผล การพูดคุยการปรึกษาหารือกันแต่บางครอบครัวเนี่ยอย่างที่เห็นในข่าวนะครับก็จะเป็น ใช้ความรุนแรงนะครับกับเด็กนะครับทารุณกรรมนะครับ หรือไม่ก็ ไม่มีเหตุผลกับเด็กนั่นก็คือความแตกต่างนะครับในเรื่องของการอบรมเลี้ยงดูนะครับ ความแตกต่างข้อต่อไปก็คือ มีความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนบ้านนะครับอันนี้ก็เป็นข้อ ที่ อยู่กับขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมอยู่กับหมู่บ้านนะครับนี่คือความแตกต่างของแต่ละพื้นที่อยู่แล้วนะครับมาดูหัวข้อใหญ่ข้อที่สี่นะครับซึ่งข้อนี้ ก็ระบุความแตกต่างได้ชัดเจนเลยก็คือการศึกษา การศึกษาเนี่ย แต่ละครอบครัวเนี่ยไม่เหมือนกันโดยสิ้นเชิงนะครับเพราะว่าบางครอบครัวเนี่ยพ่อแม่อาจจะเรียนจบปริญญาตรีบางครอบครัวพ่อแม่อาจจะจบ ปวส ปวช นะครับบางครอบครัวก็พ่อแม่ก็อาจจะได้รับการศึกษาถึงม สาม นะครับหรือไม่ก็บางครอบครัวก็จะไม่ได้เรียนเลยนะครับอันนี้มันก็เป็นข้อแตกต่างของแต่ละครอบครัวนะครับซึ่ง ในเนื้อหาในบทที่ สองนี้นะครับที่ครูได้ให้ใบงานไปนะครับมันก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องพวกนี้นะครับหวังว่า นักเรียนคงจะทำใบงานได้นะครับ หรือไม่ก็ถ้าทำไม่ได้ก็ให้นักเรียนนั้นนะครับ ไลน์มาถามที่กลุ่มไลน์ของคุณครูประจำชั้น นะครับถ้าไม่เข้าใจนะครับขอบคุณครับ